ตัวใหญ่แฮง ใบแมวพี่น้อง มาดังมาพอดี นี่นะจ๊ะ พี่น้อง คุยน้ำจิ้มใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทั้งต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พาไปกินหอยแครงตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่แฮง เสียงผู้ใดล่ะ <laughs> โทรศัพท์ไอ้แมวพี่น้อง มาดังมาพอดี ปาด หอยแครงตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่บ่ ใหญ่อีหลี มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บๆ นำกันนะจ๊ะ พี่น้อง คุยน้ำจิ้มใส่ เปิดแม่ไปไหมอ่ะ
เปิดแล้ว
เปลือกมันแข็งนะพี่น้อง มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ กรอบๆ ตัวใหญ่ๆ แบบนี้พี่น้อง ย่างก็แซ่บ เนาะ ผักบ่มีค่ะ มันกลับมาฮอดค่ำๆ ไปไหน ไปทำไม
เอาของ
ผู้ใดมักหอยแครงถูกใจคัก องุ่น โอ้ ตัวใหญ่แฮง พี่น้อง เสียงทันได้ฟื้นคืนชีพอยู่มั้งเจ้า เสียงแหบเสียงแห้งหมด คักแน่ ผักก็บ่มี เลิก น่าเกลียด เมี้ยนเฮือนกันทันแล้วพี่น้อง ของยายเต็มเลย ทั้งเสื้อผ้า จะซักผ้าอีก โอ้ เมื่อย แค่คิดก็สิเป็นลมแล้วค่ะ <laughs> แล้วพี่น้อง แซ่บนะคะ อันนี้ก็ได้มาแต่หม่องเดียวกันกับกุ้งมื้อนั้น อิ่ม ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง กิโลกว่านี่ นั่นแหละค่ะ อิ่มพี่น้อง กินยังทันได้แซ่บอยู่ปาก เออ นั่นล่ะ ไอ้แมวลงไปเอาของ ไปรษณีย์มาส่งของ คือมาค่ำแท้บุ สิไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปหาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เมื่อย <laughs> ปิดกล้องให้หน่อย